ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนช่วงล่างนะคะ เดิมๆสภาพดีนะคะยางอะไหล่ก็มีให้นะคะภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยๆเลยสำหรับใครที่มองหารถกลับบ้านสงกรานต์นะคะ ราคาถูกๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander นะคะ ตัว L ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมเนียนทั้งคันนะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ กระจังหน้าก็คือเนียนๆเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ สว่างสว่างเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ล้อแม็กนะคะ จะได้แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โอ้โหยางดอกเหลือๆเลย ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ กระจกเป็นกระจกพับมือนะคะ มีบันไดแล้วก็มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีรถสวยๆเลย แล้วก็คันนี้เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้ โอ้โหภาย ภายภายในอะไร <laughs> ข้างหลังกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูรอยอักก่อน อุ้ยเพิ่งไปทำเล็บมา แกะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะน็อตเนียนๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ดูได้เลยนะคะ เนียนๆเลยนะคะ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่เคยชนมาแน่นอนมีกันชนนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ เดิมๆสภาพดีนะคะยางอะไหล่ก็มีให้นะคะ เดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดี กระบะข้างหลังกว้างนะคะ ตรงนี้น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สวยๆเลย คันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ ผ่อนราคาดีด้วย เดี๋ยวรอดูเลยราคาเท่าไหร่นะคะ ข้างหลัง ไม่ใช่ข้างหลัง ด้านข้างนะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ อย่างที่บอกนะคะคันนี้เนียนทั้งคันนะคะ สภาพดีมาก ได้ไปก็คือแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แกะยากนิดนึง เออโอเค แกะได้เจ็บอ่ะ นี่เลยนะคะได้ สวยๆเลยน็อตตรงนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ เดิมทั้งคันแล้วก็คันนี้ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลย ไปไหนรถเสียก็คือสบายใจหายห่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากเลยนะคะ อย่างที่หนูบอกว่ากว้างๆเลยนะคะ นี่เลยเบาะแคปนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ เหมือนกันเลยสภาพดีนะคะ ทั้งเบาะแคปแล้วก็เบาะหน้านะคะ คันนี้ได้เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ มีคอนโซลด้านหน้าก็คือสภาพดีมากไม่มีรอยกาวเลยนะ ที่เก็บของเก็บของเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห จุของได้เยอะเลย มีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วย สุดยอดนะคะ แล้วก็ชุดสมุดคู่มงคู่มือก็คือมีมาให้ครบเลยนะคะ เพิ่งทำเล็บมาหยิบยาก <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ด้านบนของคันนี้นะคะ สวยๆเลยอุ๊ยข้างหลังมีลำโพงด้วยอ่ะ แบบฟังเพลงทั่วถึงแน่นอนนะคะ ระบบไฟก็คือติดทุกจุดนะคะ สว่างมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็นี่ที่ใส่วงใส่แว่นก็มีให้นะคะ ตรงนี้ ตึ้งดึงมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ หนูชอบรถที่มีกระจกนะคะ แล้วก็กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่ร้อยห้าสิบแปด โลนะคะ หาแล้วตกปีละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะคะ วิ่งปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ห้องเครื่องสวยๆเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ สวยมาก น็อตฝากระโปรงก็เนียนเลยไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ทั้งเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเลย หนึ่งหมื่น กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัดเข้าค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วโปรพิเศษซื้อสดฟรีแวตไปเลยนะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน รถสวยราคาโดนใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี สี่ เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok อีกสองช่องทางนะคะ ตามนี้เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง บ๊ายบาย